กิจกรรมสานต่อความรู้สู่ความยั่งยืน ดำเนินกิจกรรมโดยทีมงาน Start Saving Start Future จัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ผ่าน YouTube โดยทางกลุ่ม Start Saving Start Future ได้นำคลิปวิดีโอประชาสัมพันธ์ผ่านโครงการห้องเรียนสีขาว จำนวนทั้งสิ้น 234 ห้อง และแบ่งเป็นระดับชั้น ปวช จำนวน 157 ห้อง และระดับชั้น ปวส 77 ห้อง และได้รับความร่วมมือจากทางอาจารย์ที่ปรึกษาประชาสัมพันธ์ในคาบโฮมรูม โดยใช้โปรแกรม Meet พร้อมให้นักศึกษาได้ตอบแบบสอบถามผ่านทาง Google Form นักศึกษาส่วนใหญ่รู้จักการออมมากขึ้น รู้จักว่าการออมเป็นสิ่งที่ดี ควรออมเงินเพื่ออนาคต และวางแผนในการใช้เงิน กิจกรรมสานต่อความรู้สู่ความยั่งยืน ขยายไปยังสถานศึกษาอื่น ๆ ขยายความรู้สู่วิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการจังหวัดชลบุรี จัดกิจกรรมให้แก่นักศึกษาระดับ ปวส สาขาการตลาด ในหัวข้อ ออมฟินดี และภัยทางการเงิน กิจกรรมสานต่อความรู้สู่ความยั่งยืน ขยายไปสู่ชุมชน นำข้อมูลขยายสู่ชุมชนในหลาย ๆ สถานที่ ไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟ ธนาคารออมสิน และผู้นำชุมชน เพื่อขยายข้อมูลสู่ประชาชนต่อไปค่ะ พวกเราทีมงาน Start Saving Start Future วิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออก ETEC ได้จัดกิจกรรมสานต่อการส่งเสริมความรู้ทางการเงิน ต่อยอดสู่ความยั่งยืน ขับเคลื่อนการดำเนินงาน ปลูกฝังนักศึกษาให้มีทักษะทางการเงินที่ดี ซึ่งเป็นทักษะชีวิตที่สำคัญเพื่อความยั่งยืนต่อไป